โอ้ฝนตก
Oh,
So come here, Leafy. We gaan nu naar de auto. Kom, kom. เราเดินทางขึ้นรถแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะคะ
Wat is er?
We gaan dat halen.
Nee, we gaan hier de boot op rijden.
Want jij eens een keer tegen mij.
ว้าว
Ik ook. Ik moet elke keer onze beurt te doen. Yes!
ที่เห็นเป็นสายตรงนี้คือน้ำตกนะคะทุกคน สายๆข้างบนก็คือหมอกนะคะ ยืนตรงนี้ก็คือหนาวมากนะคะ ส่วนน้ำตรงนี้ก็คือน้ำน้ำแข็งนะคะ ที่ละลายนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมยังมีเศษน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ แล้วทุกคนดูนี่ข้างบนค่ะ ยังมีหิมะอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีสายเป็นน้ำตกไหลลงมาเป็นสายๆนะคะ ทุกคนก็คือสวยมากค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ นี่คือน้ำตกที่ไหลมาจากบนภูเขานะคะ ทุกคน น้องแพะข้ามถนนกำลังจะกลับบ้านอยู่นู่นฝั่งนู้นด้วย
Oh nee.
เราจะขึ้นเรือข้ามฝั่งไปบนเขาอีกลูกหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะทุกคนไปดูบนยอดเขานะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน ระยะทางในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
Ja.
สวยมาก แล้วเราก็จะนั่งเรืออีกต่อหนึ่งนะคะทุกคนก็คือเรือลำนั้นนะคะ ทุกคนกำลังจะมารับเราอยู่นะคะ You did. เรือจอดถึงท่าแล้วนะคะทุกคนเราก็รอให้รถที่อยู่บนเรือนะคะขับออกมานะคะ แล้วเรือก็จะพาเราข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน รถขับออกมาแล้วนะคะทุกคน
Terug hebben, hier moeten we met de bootjes. Middenin, dat zeg ik, dat die gaat even onregelmatig heen en weer. Die gaat zeg maar een soort stuiptrek.
หมอกค่ะทุกคนเห็นไหมคะ หมอกเยอะมากเลยอ่ะ มีหมอกปกคลุมถนนนิดนึงนะคะ เราต้องขับรถแบบระวังระวัง บรรยากาศก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลยตั้งแต่มานะคะทุกคน อู้ทุกคนดูนั่น สวยอ่ะ เดี๋ยวตอนขากลับเราจะแวะตรงจุดจุดชมวิวนะคะทุกคน ตอนนี้คือคนเยอะเราก็เลย ไม่แวะ
We zien hoe hoog we zitten hier dit.
เราจะนั่งเรืออีกรอบนะคะทุกคน เราจะนั่งเรือคันลำใหญ่นู่นเห็นไหมคะทุกคน แล้วก็จะอ้อมเขาไปอีกลูกหนึ่งนะคะ
Gewoon een glijbaan aan de zijkant van de boot. <laughs>
Ah, ik wil graag van de glijbaan.
เรือลำใหญ่มากนะคะทุกคนเจอปัญหานะคะทุกคน เรือ cancel นะคะ อาจจะได้รอประมาณสี่ชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะขับรถไปเองนะคะ Deze?
Ja, de, de boot is, de, deze is gecanceld om twee uur.
Ja.
En alles is overgezet op de andere boot om half vier. Die is helemaal vol.
Ja.
Dus
Dus.
hebben we pech.
Pech.
Ja, daar hele week bij ons toch? <laughs> Is hele week met ons.
Ja.
Hebben we pech? Is hij al weg?
Nee, de boot is cancel. เรือมันไม่วิ่งแล้ว มันจะวิ่งอีกทีนึงก็ตอน สี่โมง
Maar hoe gaan we hier blijven?
แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า คนเขาจองหมดแล้ว แล้วก็เรือเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรอจนสี่ห้าโมง ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตอนนี้เราน่าจะขับรถไปนะคะทุกคน
We rijden nu hier de berg op de andere kant, want daar is het boven ook heel erg mooi.
เราจะขับไปอีกเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ
Mee,
เพราะว่าที่เขาบน ที่บนเขา
En dan nemen we gewoon over twee dagen als we weggaan, dan nemen we 's ochtends vroeg de boot zo.
ลูกนั้น วิวสวยเหมือนกันนะ คะ แล้วหลัง จากนั้นเสร็จ
Nu wilde ik die kant, maar dan gaan we zo.
แล้วเราก็จะ
En dan rijden we
Papa?
กลับไปที่
vroeg en dan gaan we door naar de andere
อพาร์ตเมนต์นะคะทุก
appartement.
Papa?
คน
Ja. Ja.
เราจะกลับไปที่เดิมที่เรามานะคะ ทุกคนก็คือจะผ่านจุดชมวิวที่มินชี้ให้ทุกคนดูตะกี้นะคะ แล้วเราก็จะจอดถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนิดนึงนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้ว ถ้าเกิดว่าคนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตอนขามาคนเยอะมากไม่มีที่จอดรถเลยค่ะทุกคน เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ารถติด คนจอดกันเยอะนะคะ ยังหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ
Hm?
เดี๋ยวรถเลยค่ะ ไม่มีที่จอดรถนะคะตอนนี้ เราจอดรอให้เขาขับรถออกก่อนนะคะทุกคนเผื่อมีรถคันไหนออกเราก็จะเสียบแทนที่เลยค่ะ
Nou, die zei van, ga hier maar staan dan.
ตะกี้มี ผู้หญิงนะคะ เขามาเรียกให้เราเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ เขามาดูทางให้เราน่ารักมาก ตะกี้ตกลงกับป๊าป๊านะคะ ให้ป๊าป๊าไปดูก่อน มินนั่งรออยู่บนรถกับลูกๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเขาเป็นรถเยอะแล้วคนก็เยอะแล้วก็เป็นทางเป็นเขานะคะ ทุกคนมันอันตรายสำหรับสำหรับเด็กๆนะคะ เราก็เลยรออยู่บนรถ ก็เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวมินจะไปถ่ายมั่งนะคะ ฮัลโหล
Hallo.
ทำอะไรลูก เอาไม่มีใครสนใจแม่เลย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในทริปนี้นะคะ ทุกคนก็คือฝนตกทั้งอาทิตย์ ไม่มีแดดเลย แล้วก็อะไรก็คือเป็นอุปสรรคไปหมดไม่ได้ตามที่ plan ไว้เลยนะคะ ทุกคนใดๆก็คือที่ plan ไว้ไม่เป็นไปตามที่เรา plan นะคะคือก็เป็นทริปวัดใจ <laughs> คู่สามีภรรยาคู่ไหนที่คือจะรักหรือจะเลิกก็คือทริปนี้เลยเอาจริงหยุมหัว ดูสิคะรถติดทั้งรถบัส ทั้งรถบ้าน ทั้งรถยนต์ส่วนตัว อีกอย่างหนึ่งทางมันเป็นทางแคบเป็นทางบนเขาด้วยฝนตกลื่นอันตรายนะคะ เราจะจอดจุดเช็คอินอีกที่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นที่เดิมแหละวิวเดิม แต่ว่าอยู่ชั้นชั้นล่างลงมาอีกนิดนึงนะคะทุกคน
Even kijken bij de berg daar. Nee hoor.
ถึงแล้วนะคะทุกคน สวยมาก ถ่ายรูปเช็คอินเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ซูเปอร์มาร์ทนะคะ ทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับที่พักนะคะ แล้วก็ไปดูต่อว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันนะคะ